สาวเมืองวราณสีพวกผู้ชาย เมื่อได้ฟังวิ่งบ้างเดินบ้าง ไม่รอรี
สวัสดีครับ
ได้
วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา
เสนอ
ล้างม้วนเทปนะครับ
เป็นบุตรเวยเจ้าเมืองสักที
แบบแกะภายในเลยนะครับ
ทั้งหกนางเสียงพวงมาลัย
ชำแหละภายใน แล้วมาชมกันครับผม ตัวนี้เป็นม้วน
ชาย
ที่ทำเป็นตัวอย่างนะ
ที่โชคดีแม่รถ
อันนี้ผมยกของครูสุรพลมาล้างเลย
จะนา คนสุดทอ
มาชมกัน
ง
กล้องโฟกัสไหม โอเค
แม่รถ
นี่มีชุด 16 ปีแห่งความหลัง
จะนา คนสุดท้องหาคู่ครอง
โอเค มาชำแหละกันเลยครับผม
ใจ ไม่มี บิดาแสนแค้นใจ มันเป็นอะไร ลูกเรานี้
อันดับแรกเราก็
เป็นผู้ชา
ขันน็อตตั้ง5ตัวนะครับ
ย หมด
มันจะมีน็อตอยู่5ตัวเห็นไหม
ให้ลูกรถ จะนาเลือกที่เหลือแต่งอกป่า
จะมี 1 2 3ขันออกให้หมดนะครับ
ว่าบ้าใบ ที่เป็นชายอยู่ริมวิถี รถจะนาเห็นเงาะบ้าใบ เสียงมาลาย ให้ทันทีเห็นลูกทองเอ้ยอยู่ข้างใน บุญสร้างไว้ให้เป็นผู้เนื้อชีวี บินได้
เรียวๆนะครับทุกคนวันนี้
แล้วโกรธเคืองอับอายชาวเมือง ทั้งธานีจึงขับไล่ ว่ารถจนา กับเงาะป่าผู้เป็นสามี ไปอยู่
เรามาแกะกันนะค่อยๆแกะนะครับผมระวังหน่อย
เสียนมนานให้มึก
เดี๋ยวถ้าเนื้อเทปหลุดล่อน
แม่นวลสี
กระจายนี้เดี๋ยวมันจะงานเข้าครับผม
ถอดเงาะ
จะยุ่ง
เอ้ยออกทันใด
ก็จะมีแผ่นซับ
เป็นชาย
อันนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ
ผ่องโสภี
เราก็จะมาเอามาทำความสะอาด
เรื่อง เอ้ยพระสังทองหากตกบกพร่อง
โอเค มาก่อนนะ
ขอโท
โอเค
ษที
อันดับแรก เอาคัตเติ้ลบัตจุ่ม แอลกอฮอล์แล้วเราก็ มาล้าง เนื้อเทปก่อนนะ หมุนล้างไปก่อน
ยามคำสายันตะวันร้อนกลับหน้าต่างกลับก่อน กินของใครข้าข้าวมาเพื่อละคาบเหยื่อ มาให้ลูกน้อยกลอยใจ ที่นอน
เราต้องล้างทั้งสองฝั่งนะครับ
กลับ
เดี๋ยวแกะนะ
สมียง เสียงกาเร้าละอากาศก็แสนหนาว
โอเคเสร็จแล้วเราก็วางออก นี่จับมันดื้อๆเลยก็ได้ครับ จับมันตั้งฉาก
เอ่ยอ่อนอ่อน แม่นอนรอก็กล่อมเรือนหอ
เห็นไหม
อยู่รำไรกินข้าวเสียก่อนและอยากนอนในหนา
ลูกบอกให้มันสาด เห็นไหมดูคราบ
วันจังทับตา น้องรู้ไหมเดี๋ยวปวดหัวตัวร้อน
ครับผม
นอนจากไข้เพราะเข้าใต้เข้าไฟ
โอเค แล้วเราก็ยกออกมาก่อน
โบราณเตือน ว่านาฬิกาละบอกเวลา3 ทุ่มกลุ่มควันไฟที่สูง เริ่มล้างเลือนเชิญเถิดวันแม่ยา
เราต้องทำความสะอาด ดึงแผ่นตัวนี้ออกมาก่อน
ได้แช่เชือนเชิญแม่ควันเฮือน สู่ห้องนอนที่จะกล่อม
แล้วก็ตัวรอง
นอนเปล
ตัวนี้สำคัญนะครับ
เตียงที่
เอามาแช่แอลกอฮอล์
อ่อนอุตส่าห์
แช่ไว้เลย
หลับนั่งขับ
ลูกกงลูกกิ้งเราก็ต้องเช็คดูว่าดีไหมหมุนคล่องหมุนอะไรไหม
วัน อ่อน นอนสบายว่าโอละเฮ
โอเค ถอดออก
ชะโอละหึทุกวันคืนตื่นดึก ไม่แน่นายนอนนะคนดีพี่ไม่หนีไปไหน
แล้วก็เหมือนเดิมครับคัตเติ้ลบัดจุ่ม
ใคร ไม่ให้พาน ยุง จะกัดจะคอยพัดคอย
ปั่นครับล้างตรงร่องตรงอะไรให้สะอาด
เนื้อนี้
มันมีคราบฝุ่นคราบอะไร
ให้น้ำหน้า ดื่มดำและพรำกลอน
แต่เราต้องค่อยๆทำหน่อยนะเพราะว่า
ว่ามาให้เป็นยอด
พลาสติกเนื้อเทปมันอาจจะเก่าหน่อยเก่าบ้าง
เพราะพี่
มันอาจจะหักจะอะไรได้ถ้าเราไม่มีของสำรองนะ
วันแม่
เราอาจจะเสียเทป
ประเดี๋ยวตุ๊กแก
ม้วนที่ชื่นชอบของเราก็เป็นไปได้นะครับผม
เพียพี่ง่วง
เพราะผมก็เคยโดนแล้ว
นอน ชักอ่อนเพลียละใจคอไหล
ครับผมลองลองดู
โอยร้อยแรงประตอนกลางวัน ที่ดันดนมาเดินผ่านละทุ่งนาดินแตกระแหงสะดุดหัวที่แต่จนหัวแม่ข้าวแพลง
ครับ แล้วฝั่งนี้เราก็ล้างไปด้วย
ควรจะควันแจก ใจไม่นอนวันเอ
ทำให้มันสะอาด
่ยวันโอดละปลูกข้าวโพดสาลีนอนเถิดนะคนนี้
และเวลาเราฟัง ม้วนเทป สุดที่รักของเรามัน
แสนงอนเอา
ก็จะได้อรรถรสยิ่งขึ้น
เพียงคู่
เสียงจะได้ไม่ต้องยาน
แม่ควันเอ่ยควันอ่อน
เทปก็จะไม่กินม้วนนะครับเวลาเราเปิดฟัง
กอด
มันก็จะไม่เสียหายด้วย แล้วก็สำลีเช็ดนะครับ ตอนนี้เรียวๆเลยครับ เรียวๆเลย
เกิดมายากจริงไม่ใช่จะอิงชาติเกิดสิ่งต่างไม่มีชาติกำเนิด มนุษย์จะเกิดปัญหาแล้วใครเราจะร้องทุกข์ต่อทุกข์เทวดาในเมื่อได้เกิดกัน
โอเค
มา
เช็ดออก
ควร
เช็ดให้มันแห้งครับผม
สิ่งต่างมีเมียและอย่าให้เสียชาติเกิด
โอเค
เพราะว่ามนุษย์สุดแสนประเสริฐ
สุดยอด ก็วางลงเลย
กว่าสิ่งใดยามหนักนิด
และแผ่นนี้เราก็ทิชชู่ สำลีค่อยๆเช็ดออกเบาๆ ลองมันจะขาดกับแผ่นรอง
จะดีจะเสียหรือก็เป็น
โอเค
เมียของผัว จะเลวหรือชั่วหรือก็เป็นผัวของเมียอย่าบอกแวก
ครับผม
ด่าว่าต่างๆ เสียสงสารผู้เป็นเมีย เกิดคนดี
เราต้องเช็ดทั้งสองฝั่งนะครับ
เงินจีบสาวคงงกคงงันเงินเข้าที่ไหนก็งันที่นั่น
สะอาดแล้ว โอเค
อย่างนี้รีบตั้งหลักปักมั่นเลือกดูเอาพันที่ดี
ค่อยๆวางลง
หัวปีท้ายปี ได้อุ้มชูสิ่งต่างมีเมียเดียวไม่ยุ่งเกี่ยว
และลูกกลิ้ง
ใดถ้าลูกดกแล้ว
ขับสายพานเราก็ต้องล้างจุ่มเหมือนเดิมครับ
เลี้ยงดูจงรักเด็กตาดำๆจงดื่มด่ำละคำชูอย่าเที่ยวทอดทิ้งพ่อหนูอย่างใจเย็นมันต่างใจต่างจิตยอมหลุด
ล้างแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลย
ดังนกกระเต็นเต้น
ลองหมุนดูว่า
โดดโลด
หมุนลื่นหมุนคล่องไหม
ลองใต้
โอเค
วายวันเว้นและอยู่เป็นวักเป็นเวร ไม่เว้นวายไม่ใช่จะมีเมียหลวงและยังจะห่วงเมียน้อยนั่นห่วงนิดนี่หึงหน่อยเรื่องเล็กน้อยเพื่ออะไรต้องสับเปลี่ยนและเส้นทางจนสับรางไม่หวาดไหว
แผ่นตัวนี้เราก็เหมือนเดิม
รถไฟ แล่นชนกันจึงต่างเกิดมาดูหน้าตาอัปลักษณ์และคงจะนอนตระหนักใจตึกตักตึกตันจะจีบละคนโกเกแม่ก็ไม่เห็นหน้ากันก็เหมือนมะพร้าวหมดมัน
โอเค
เกิดมาทำไม
แล้วก็เสียบไป
เรื่องแตกเนื้อตุ่มน้ำมันยังกลุ่มป่านนี้จึง
โอเค แล้วก็รอแผ่นรองนี้มาใส่ที่นี่นะ
ปานใดมันยุ่งเหยิงเรื่องจริงมันยากยิ่งเยื่อใย
โอเค
ย้ายโยกโยกย้าย
นี่
จำใจจอด
ค่อยๆใส่นะครับ มันจะใส่ยากนิดหนึ่ง
อยากจะมัว
ถ้าคนเคยใส่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ามือใหม่ก็นะ โอเค
แอบข้างเตียงนอน จะกอดหรือไม่กอด
แล้วก็เนื้อเทป
ไม่พอด
เส้นเทปเรามาวางไว้นะครับ
กอดเดี๋ยวพี่ไม่กอดน้ำนอนถ้าน้องละเมอกอดหมอนสิ่งต่างว่าน้
อยู่ทาง อยู่ฝั่งนี้เนาะ ผมวางผิด
ยอดแก้วสีกา
โอเค
ใจเปิดม่านทอง ห้องหอในเห็นสามวัย แม่นิทรา
โอเค แล้วก็มาล้างอีกตัวนี้ แกะออกมาเลยครับ ค่อยเช็ดออกครับ เสียงดีไม่ดีแผ่นตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผม เสียงจะยืด เสียงจะยานไม่ยานหมุน เส้นเทปจะหมุนคล่องไม่คล่อง ฝืดไม่ฝืดก็อยู่กับตัวนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามันสึกหรอจริงๆ เราก็ต้องเปลี่ยนออกนะครับ ต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนออก แผ่นตัวนี้ ครับ โอเค ร้อย วางไว้ก่อน แล้วจุ่มเหมือนเดิม
ทรงกายชื่น ฝืนใจข่มร้องไห้ร้องห่ม หมดยางอายผัวจะผัวจ้า หัวลาลับไม่มีวันกลับ
ล้างให้มันสะอาด จุ่มไปเลยครับ
เมียอยากตายนางคิดได้
ตามลงตามร่องอะไรก็ทำไป สะอาด ประมาณนั้นครับ
ปฏิบัติ ทำพระคุณ ถือศีลห้าละเมตตาเจือจุน
โอเค เนี่ยเราหาสำลีมาเช็ดเหมือนเดิมนะครับ เช็ดให้แห้ง
ยามจะกิน อดเปรี้ยวหวานหนึ่งเวลา ต่อหนึ่งวัน น่าสงสาร แม่พิมพาปฏิบัติ
โอเค เราก็พลิกมาทำความสะอาดด้านหน้ามันบ้าง
ชีวา เพื่ออาจเนตมา เป็น
โอเค หมุน
กลาง ผู้พักดี
โอเค
ทำได้ ดังพิมพาขอโมทนา
วางไปเลย
ให้สุขีทำบุญเอาไว้เถิด
โอเค แล้วเรารอประกบ เราเรียงเส้นเทปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ม้วนเลย แล้วค่อยๆ หมุนนะครับผม ค่อยๆ ทำ ใจเย็นๆ หน่อย แต่ถ้ามันหลุดออกจากร่องตัวนี้เป็นเรื่องเลยครับ ค่อยเรียง เอา นั่น จะหลุดแล้วครับ เดี๋ยวมันจะซวย เนื้อเทปแข็งดีมาก ค่อยเรียงหน่อย ค่อยๆ หน่อย เพราะมือใหม่ครับ เพราะผมไม่ได้ทำนานแล้ว ก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่ เพราะสมัยก่อนผมทำเรื่อยอะ เวลาฟังแล้วก็มาทำความสะอาดเนี่ย จะได้อรรถรส เพราะฝุ่นมันเยอะ เพราะมันจะไม่เหมือนพวกซีดี พวกอนาล็อก ไม่ใช่พวกดิจิตอลเนี่ย เสียงมันจะได้ไม่ อันนี้ ซีดีเสียงมันจะคมชัดกว่า ค่อยๆเรียงไปนะครับ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตพลิกนะครับทุกคนครับ กลับด้านมันหน่อย ต้องหมุนดู โอเค พอเรียงได้แล้วเราก็เอาฝา ข้างมาประกบ ค่อยๆทำนะครับเอาแผ่นนี้ลองก่อนก็ได้ โอเคเราประกบเลยครับค่อยๆประกบนะครับ แล้วประกบแล้วเราก็พลิกดู ว่าเส้นเทปเราตรงเป๊ะไหม ได้ไหม โอเค แล้วเราก็มาขันน็อตเลยครับ ขันน็อตกลับเหมือนเดิม ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับอย่ารีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆขันไปทำไป เพราะรีบไม่ได้ ทำใจเย็นๆ ครับ โอเค แล้วก็ต้องย้ำอีกที โอเค
คนรวยก็รวดเร็วกว่า เมืองโต
แล้วมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเราต้อง เอาแอลกอฮอล์มาจิ้มนี้เพื่อจะทำให้เสียง เทปใสขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เสียง ดังเสียงรำคาญได้คือตัวนี้เลย ทำให้มันจะแฉะเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาเทสชมให้ดู เราแกะทำความสะอาดภายในแล้วปุ๊บ อันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเส้นเทปนะ ยังไม่ได้สปาเส้นเทป เดี๋ยวต้อง อันนี้เดี๋ยวจะพาทำ ลองฟังเสียงดูก่อน พอเราแกะภายในทำความสะอาดฝุ่นแล้ว มา เรามาฟังกันครับผม ฟังกันครับ เทสดูเสียงจะดีไหม โอเค เสียงจะดีไหม ลองดูครับผม หนึ่ง สอง สาม ลองดูครับ เสียงดีไหม โอเค เสียงดีเลย ฟังอยู่หน้า 2 นะ โอเค แฟนจ๋า โอ้ เสียงดีเลยครับ
ผมหรือยังครับแฟน เมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ๋าแฟนลืมผมหรือยัง จากไปเสียนาน
สุดยอดเลยครับทุกคน
แต่เลิกจัดรายการให้ฟัง คงลืมผมเสียแล้วกระมัง
โอเคเลย
หรือยัง
เสียงดีมากครับผม โอเค ผมก็ขอจบการรีวิวการแกะม้วนเทปออกมาทำความสะอาดภายในให้เห็นได้เด่นชัดแล้ว เสียงก็ใส เดี๋ยวต่อไป ผมจะพามาล้างเส้นเทปให้ดูนะครับ มันจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ